ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม ขอบสนามท็อปไม่ถึงเทนวันนี้ขอเสนอตอน 9 โมเมนต์โคตร feel good ต้องพูดถึงของลีโอเนล Messi อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจปุ่มไหนปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ โมเมนต์แรกไม่ลืมกำพืชของตัวเอง หลายคนน่าจะทราบกันดีว่าเมื่อสมัยยังเด็กลีโอเนล Messi ถูกจัดอยู่ในกลุ่มเด็กพิเศษ เพราะเคยป่วยเป็นโรคขาดฮอร์โมนการเจริญเติบโตที่พบได้ยากจากเด็ก1คนต่อ 4,000 คน จนกระทั่งบาร์เซโลนาเอื้อมมือมาช่วยเขาพร้อมจ่ายค่ารักษาให้จนตอนนี้ Messi ได้พัฒนาฝีเท้าจนกลายเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลกไปแล้ว ย้อนกลับไป 8 ปีก่อนมีเด็กน้อย 12 ปี ชื่อว่าวาลิดคาชาร์ตเป็นชาวโมร็อกโก ซึ่งป่วยเป็นโรคขาดฮอร์โมนการเจริญเติบโตเหมือนตอนที่ Messi เด็กๆ ซึ่งพอ Messi รู้เรื่องนี้ก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเจ้าหนูคนนี้ทันที โดย Messi นะครับให้เงินเจ้าหนู 208 ยูโรเดือนละ 2 ครั้ง และก็ขอไปดูแลจนกว่าเด็กคนนี้จะอายุครบ 18 ปีหรือจนหายดีนั่นเองครับ โมเมนต์ที่ 2 มูลนิธิ Messi ฟาวเดชั่น Messi เคยจัดมูลนิธิ Messi ฟาวเดชั่นเอาไว้เมื่อตอนปี 2007 เดิมทีก็เอาไว้เพื่อส่งเสริมเด็กผู้ยากไร้และก็ด้อยโอกาสให้ทำตามฝันได้ โดยอีเวนท์ที่พวกเขายื่นมือเข้าไปช่วยเหลือก็คือปี 2018 ที่บริจาคเงิน 100,000 ยูโรให้กับบริษัทผลิตอุปกรณ์เพื่อดูแลสุขภาพผู้คนในบ้านเกิดที่อาร์เจนตินาและก็เป็นส่วนหนึ่งในโครงการของยูนิเซฟจัดตั้งขึ้นเพื่อยกระดับความเป็นอยู่ของคนท้องถิ่นในที่ยากไร้และก็ขาดแคลนข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็น ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับมูลนิธิของ Messi ให้ความช่วยเหลือแก่เด็กหญิงทั้งหมด 37,755 ราย รวมกับเด็กชายอีก 41,600 ราย ซึ่งเป็นผู้ยากไร้ทั้งหมด และเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วนะครับมูลนิธิ Messi ฟาวเดชั่นบริจาคเงิน 200,000 ยูโรให้กับยูนิเซฟของประเทศเคนยาเพื่อให้เอาเงินจำนวนนั้นไปสร้างเครื่องสูบน้ำและจัดหาอาหารช่วยเหลือปากท้องของพลเมืองเคนยาได้มากกว่า 2,000 คนเลยทีเดียว โมเมนต์ที่ 3 เพื่อเด็กด้อยโอกาส สังเกตได้ว่าถ้า Messi ได้เจอกับเรื่องราวที่เกี่ยวกับเด็กผู้ยากไร้หรือเด็กด้อยโอกาส Messi มักจะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือทันทีย้อนเวลากลับไปปี 2015 กับเรื่องราวเรื่องนี้ Messi ก็ได้แอบสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการบริจาคเงินราวๆ 4.5 ล้านเปโซ หรือประมาณ 17 ล้านบาทไทยผ่านทางรายการโทรทัศน์ในบ้านเกิดกับแคมเปญ A Sun for a Kid เพื่อช่วยเหลือเด็กผู้ด้อยโอกาสขององค์กรยูนิเซฟโดย Messi ปรากฏตัวในรายการดังกล่าวแบบคลิปวิดีโอพร้อมกับพูดว่าผมรู้สึกยินดีที่ได้อยู่กับพวกคุณทุกคนผ่านคลิปวิดีโอนี้และก็ยินดีมากๆที่ได้ร่วมมือกับคุณขององค์กรยูนิเซฟ 4. บริจาคอาหารเครื่องดื่มให้การกุศล ย้อนกลับไปเมื่อ 3 ปีก่อนทาง Messi ได้ควงแขนอันโตเนล่ารอคุโซแฟนสาวที่คบหาดูใจกันมาตั้งแต่เด็กเข้าสู่ประตูวิวาห์กลายเป็นคู่สามีภรรยาที่ถูกต้องกันตามกฎหมาย ซึ่งงานแต่งนะครับเกิดขึ้นณโรงแรมหรูในเมืองโรซาริโอประเทศอาร์เจนตินาซึ่งเป็นบ้านเกิดของทั้งคู่ แต่ทว่าเรื่องดีๆมันเกิดขึ้นหลังจบพิธีดังกล่าวครับเพราะเหล่าบรรดาอาหารเครื่องดื่มที่เหลืออยู่ในงานทั้งหมด Messi ตัดสินใจไม่ทิ้งเพราะจะนำมันไปบริจาคให้กับการกุศล โดยกักตุนไว้ที่ธนาคารอาหารส่วนเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกขวด Messi เอาไปขายและนำเงินมาเก็บไว้บริจาคทั้งหมดเลยครับ 5. บริจาคเงินสร้างโรงเรียน อย่างที่ทราบกันเพิ่มเติมครับ Messi เป็นคนใจบุญมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และก็ชอบช่วยเหลือคนที่ตกที่นั่งลำบากทำให้เขานะครับกลายเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรยูนิเซฟซึ่งหากย้อนเวลากลับไปเมื่อ 3 ปีก่อนนะครับ Messi ได้จับมือกับมูลนิธิดังกล่าวเพื่อสร้างโรงเรียนให้กับเหล่าบรรดาเด็กๆในประเทศซีเรียกว่า 1,600 คนที่ได้รับผลกระทบจากสงครามกลางเมืองซึ่งมันก็ไม่ใช่แค่โรงเรียนเท่านั้นนะครับแต่มันยังรวมไปถึงทุนการศึกษาเฟอร์นิเจอร์และอุปกรณ์ทางการศึกษาแบบครบครัน Messi ซื้อให้ทั้งหมดเลย 6. เลี้ยงอาหารคนไร้บ้าน ย้อนเวลากลับไปช่วงเดือนกรกฎาคมปี 2019 นะครับที่อาร์เจนตินาเริ่มมีอากาศหนาวเย็น ไม่ว่าจะเช้าสายบ่ายเย็นกลางวันกลางคืนยืนหนาวทั้งหมดมันเลยทำให้ประชาชนที่ไร้ที่อยู่อาศัยต้องทุกข์ทรมานกับการขาดที่พักพิงและอาหาร ซึ่งด้วยความที่ Messi เป็นคนใหญ่คนโตของอาร์เจนตินาพอทราบเรื่องปุ๊บก็อยู่เฉยไม่ได้เลยจัดการจัดอีเวนต์ใหญ่โตเลี้ยงอาหารคนยากไร้แบบฟรีๆพร้อมจัดหาที่อยู่ให้อีก ซึ่งสื่อดังอย่างมาก้านะครับยังเปิดเผยเพิ่มเติมว่า Messi ได้บริจาคเงินราวๆเพิ่มเติมอีก 200,000 ยูโรให้มาสร้างปั๊มน้ำและผลิตอาหารซึ่งโครงการนี้จะเข้าถึงประชาชนกว่า 2,000 คนในประเทศให้สามารถดื่มน้ำที่สะอาดปราศจากเชื้อโรคได้ 7. ยกระดับด้านกีฬาเยาวชนบ้านเกิด ได้ชื่อว่าเป็นคนระดับ VIP ของอาร์เจนตินาที่เป็นหนึ่งในนักกีฬาที่ดีสุดในประวัติศาสตร์ของชาติ มีหรือทีมลีโอเนล Messi จะไม่ส่งเสริมเด็กๆ ย้อนเวลากลับไปเมื่อ 3 ปีก่อนนะครับ Messi มอบเงินบริจาคกว่า 200,000 ปอนด์ราวๆ 9 ล้านบาทไทย ให้กับสโมสรท้องถิ่นในเมืองโรซาริโอประเทศอาร์เจนตินาเพื่อนำไปใช้เป็นทุนในการปรับปรุงและก็ซ่อมแซมศูนย์ฝึกเยาวชน ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับตัวของ Messi เองก็เคยจัดตั้งมูลนิธิ Messi ฟาวเดชั่นเพื่อเป็นการช่วยเหลือรวมถึงหยิบยื่นโอกาสให้กับเด็กเยาวชนทั่วโลกมาแล้ว 8. สร้างศูนย์รักษามะเร็ง เราได้เห็น feel good ของ Messi ที่เกิดขึ้นในบ้านเกิดที่อาร์เจนตินามามากแล้ว คราวนี้มาดูเรื่องราวดีๆในบาร์เซโลนากันบ้าง 2 ปีก่อนนะครับ ทาง Messi กับจอร์จี้คาโดเน่รองประธานมูลนิธิบาร์เซโลนาได้บริจาคเงินกว่า 2.6 ล้านเหรียญสหรัฐให้กับโรงพยาบาลเซนต์จอห์นเดโนเพื่อจะมาสร้างศูนย์รักษามะเร็งเด็กและก็หาอุปกรณ์ที่ทันสมัยมาใช้งานอีกด้วย โมเมนต์สุดท้ายประตูของ Messi และเนย์ม่าร์ Messi ขึ้นชื่อว่าเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลก และก็มีสถิติการพังประตูที่ถล่มทลาย และการซัลโวตาข่ายของเขามันก็สามารถช่วยเหลือผู้คนได้จริง โดยมาสเตอร์การ์ดบริษัทบัตรเครดิตชื่อดังมี plan แจกอาหารกลางวันให้กับเด็กยากไร้ในแถบละตินอเมริกา รวมไปถึงแคริบเบียนจำนวน 10,000 มื้อ ถ้าหากลีโอเนล Messi และเนย์ม่าร์2ซูเปอร์สตาร์สามารถทำประตูได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงเดือนมีนาคมปี 2020 ซึ่ง Messi กล่าวถึงแคมเปญนี้ว่าผมรู้สึกมีความสุขมากๆเพราะความสามารถของผมมันสามารถช่วยชีวิตเด็กได้หลายพันคนผมก็หวังว่าลูกยิงของผมมันจะช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับเด็กๆเพิ่มมากขึ้นนะครับและนี่คือขอบสนามท็อปไม่ถึงเทนหากดูและชอบใจโปรดกดหัวใจกดไลค์ให้เราด้วยนะครับแฟนโดก็ชื่นชมได้นะไม่มีใครว่าเลย ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม